ถ้าคุณตอบข้อโต้แย้งในหัวของคนได้ คุณจะยิ่งชนะใจคนมากขึ้น คนที่หมดรักเกิดจากการตั้งคำถามในหัวของเขานะครับ หรือว่าเวลาเราหมดรักใครนะครับ เราก็จะตั้งคำถามในหัวของเราต่างๆนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ รวมถึงเขาก็จะหาคำตอบดีๆไม่ได้ คนเวลาตั้งคำถามกับคุณเนี่ย มันจะหาคำตอบไม่ได้ นะครับ เพราะสมองมนุษย์มักจะไหลลงสู่ที่ต่ำเสมอ ความคิดของมนุษย์สิ่งที่จะคิดอย่างเดียวคือคิดลบ ถามว่าทำไมมนุษย์ถึงคิดลบเป็นนิสัยเพราะดูข่าวลบ อันนี้อธิบายได้ชัวร์ๆเพราะดูข่าวลบครับ ถูกเทรนให้คิดลบเสมอครับ เพราะสมองมนุษย์มักคิดลบอยู่เสมอ เมื่อเราไม่ได้ชี้นำความคิดของเขา เขาก็จะคิดลบกับคุณ3ประโยคนะครับ ที่ตอบข้อโต้แย้งในหัวของคนได้ แล้วจะทำให้คนหลงไหลเรามากขึ้น ประโยคที่1ครับ คุณต้องใช้ประโยคแบบนี้ เวลาที่คนมันมองว่าเนี่ย เราอาจจะเป็นคนขี้ริ้วขี้เหร่เพราะแก่แล้วนะครับ เหี่ยวแล้วหย่อนแล้วยานแล้ว คุณต้องใช้ประโยคแบบนี้เปิดครับว่า ฉันอาจจะไม่ใช่คนที่สวยที่สุด แต่ฉันคือคนที่รักคุณมากที่สุด คือตอนนี้เหตุผลของสมองเนี่ยครับ มันไม่มีอะไรมาเบนน้ำหนักครับ สมองมนุษย์มันเป็นแบบนี้ครับ เวลาที่มันคิดอะไรเนี่ย ถ้ามันมีข้อมูลอีกอย่างหนึ่งว่าคุณไม่สวย คือแก่แล้วอะ คุณต้องมีวิธีการเบนน้ำหนักว่า ฉันอาจจะไม่สวยก็จริง แต่ฉันคือคนที่รัก ที่สุดครับ มันจะกลายเป็นรูปนี้ครับ เขาจะแพ้ครับ นะครับ เรา ความคิดเขาครับ เราจะชนะครับ คุณแค่ต้องมีประโยค ในการกดให้น้ำหนักของคุณมากกว่า แล้วเขาก็เลือกคุณครับ หรือประเภทเช่นเขาอาจจะมองว่าเราไม่รวยครับ คุณต้องใช้ประโยคลักษณะนี้ครับ ฉันอาจไม่รวย แต่ฉันก็จะไม่ทิ้งคุณในยามลำบาก ดูมีน้ำหนักขึ้นมาทันที3ครับ ฐานะของฉันอาจไม่ดี แต่ฉันก็มีความซื่อสัตย์ เป็นทุน มันคือการเคลียร์ครับ คือคนมันจะคิดอยู่ลักษณะนี้ครับ ว่าคุณไม่เก่งไม่หล่อไม่สวยไม่รวยไม่ดีไม่ดังคุณมีความยากจนนะครับอะไรต่างๆพวกนี้ แต่คุณต้องหาเหตุผลมาเบนว่า ถึงแม้ว่าฉันจะเป็นจุดๆๆแต่ฉันก็มีคุณสมบัติจุดๆๆเพราะอะไรครับ เพราะคุณต้องให้ข้อมูลกับสมองครับ ไม่งั้นสมองมันจะคิดลบกับคุณ ไม่พอครับ ครูคมมีอีก38ประโยคครับนะครับ จิตวิทยาชนะทุกข้อโต้แย้งในใจของคน คือพูดง่ายๆไม่มีใครสามารถมีข้อโต้แย้งในตัวของคุณได้เลย ถ้าคุณได้บทนี้ไปครับ เนื้อหาเนี้ย มาจากคลาสในเว็บไซต์ alak.com ซึ่งอันนี้ครูคมเป็น member ครับของเว็บไซต์ต่างประเทศครับ อันนี้ต้องจ่าย ปีละหลายหมื่นครับ กว่าจะได้ข้อมูลนี้ครับ ปีละหลายหมื่นครับ ไม่ต่ำกว่า 39,000 ครับ แต่ครูคมให้คุณฟรีเอาไหม คือพูดง่ายๆ member 39,000 เนี่ย กับวันนี้ครูคมหาข้อมูลอันนี้มาให้คุณฟรี เอาไม่เอาก็เรื่องของคุณครับครอบครัวของคุณครับไม่ใช่ครอบครัวของครูคมนะครับลูกของคุณครับไม่ใช่ลูกของครูคมครับน้ำตาของคุณครับไม่ใช่น้ำตาของครูคมครับแฟนของคุณครับไม่ใช่แฟนของครูคมครับแต่ครูคมกำลังบอกว่าสิ่งนี้ จะช่วยคุณได้ครับ พิมพ์รหัสครูคมจริงใจครับแล้วเดี๋ยวบอทจะส่งทั้ง38ประโยคนี้นะครับ ในการชนะทุกข้อโต้แย้งในหัวสมองของแฟนคุณครับให้กับคุณในแชทตอนนี้เลยครับ38ประโยคครับจิตวิทยาเคลียร์ทุกข้อโต้แย้งในหัวสมองแฟน ถ้าไม่ชนะนี่ไม่รู้จะว่าไงนะครับ ถ้าใครคิดลบกับคุณคุณต้องเปลี่ยนให้คิดบวกใครที่คิดว่าคุณไม่ดีคุณต้องเปลี่ยนให้เขาคิดดีใครที่คิดว่าคุณไม่คู่ควรกับเขาคุณต้องทำให้เขารู้สึกว่าเราคู่ควรกับเขาใครที่คิดว่าเราไม่ใช่เนื้อคู่ของมันคุณต้องทำให้มันคิดว่าเราคือเนื้อคู่ของมันใครที่คิดว่า เราไม่เหมาะสมกับเขาคุณต้องทำให้เขาคิดว่าเขาเนี่ยแหละไม่เหมาะสมกับเราใครที่คิดว่าเราไร้ค่าคุณต้องเปลี่ยนให้เขาคิดว่าเรามีค่า แล้วคุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างตามที่คุณต้องการถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักคุณคนเดียวคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากที่จะต้องทักไปก่อนโทรไปก่อนวิ่งไล่ตามตลอดเวลาหรือต้องตามจี้ตามจิกคอยหวาดระแวงว่าเขาจะรักเราหรือเปล่าหรือว่าเขามีมือที่สามหรือเปล่าแต่คุณต้องการให้เขาโฟกัสอยู่ที่คุณคนเดียวครูคมเคยสอนเนื้อหาทั้งหมดไว้ในคอร์สคุมสมองแฟนครับซึ่งคอร์สนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นจิตวิทยาสายมืดเป็นสาย dark นะครับเป็นจิตวิทยาที่ควบคุมความคิดของผู้อื่นโดยเฉพาะหรือว่าเป็นการมีอิทธิพลต่อความคิดของแฟนโดยเฉพาะเพราะว่าเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเรื่องของการที่เขาจะมีกิ๊กหรือเปล่ามีมือที่3หรือเปล่าต่างๆเพราะการลงมือทำของเขาทั้งหมดคุณได้ควบคุมที่วิธีคิดของเขานั่นเองนะครับเพราะงั้นเนี่ยคอร์สนี้เนี่ยมีผู้เรียนมากกว่า590ท่านนะครับโดยคอร์สนี้เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ 5,590 บาทครับเป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพและเข้าเรียนเวลาใดก็ได้ครับสมัครแล้วสามารถเข้าเรียนได้ทันทีครับโดยคอร์สนี้จะมีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับ1เช่นวิธีการควบคุมคนใจแข็งนะครับคนที่ง้อยากๆต่างๆพวกนี้นะครับจะมีวิธีการทำไงดีให้พวกใจแข็งเนี่ยต้องยอมอ่อนโอนเอ็นนะครับเมื่ออยู่ใกล้คุณนะครับหรือการควบคุมแฟนอีโก้พวกที่อยากเอาชนะคุณต่างๆพวกนี้ครับพวกที่ปากแข็งหรือว่าต้องมีการถกเถียงกันอยู่ตลอดเวลาคุณสามารถทำให้เขาไม่วางอีโก้กับคุณหรือว่าไม่ตั้งกำแพงต่อสู้กับคุณนะครับหรือความลับที่คนเจ้าชู้ ใช้หลอกเหยื่อคุณสังเกตไหมครับว่าทำไมคนเจ้าชู้ถึงมีเสน่ห์นะครับพวกคาสโนวาคาสโนวีทำไมคนเหล่านี้ถึงมีเสน่ห์ทำไมคนเหล่านี้ถึงมีแต่คนอื่นวิ่งไล่ตามเขาตลอดเวลาความลับหนึ่งในนั้นคือเขาสามารถควบคุมความรู้สึกหรือว่าความคิดของผู้อื่นได้ครับเขาสามารถมีอิทธิพลต่อความคิดของผู้อื่นได้ครับเขาเลยเป็นคนที่มีเสน่ห์และมีแต่คนวิ่งเข้าหาตัวของเขาครับเพราะงั้นเนี่ยการเรียนคอร์สเนี้ยนะคุณก็จะได้เทคนิคนี้ไปด้วยนะครับหรือการคุมจิตใต้สำนึกให้แฟนยอมคุณทุกอย่างคุณรู้ไหมครับว่า ทำไมคนบางคนหลงมือที่3หัวปักหัวปั๊มมือที่3ก็ไม่ได้สวยไม่ได้รวยไม่ได้เปย์เหมือนเราด้วยซ้ำบางทีมันก็ไม่ได้ support เหมือนเราด้วยซ้ำแต่ทำไมแฟนของคุณยังหลงมือที่3ครับเพราะจริงแล้วมันมีจิตวิทยาการทำให้จิตใต้สำนึกเนี่ยยอมหรืออยากตอบแทนบางอย่างที่คุณไม่รู้ครับนะครับและเทคนิคอีกอันคือการมีอิทธิพลต่อสมองแฟนคุณรู้ไหมครับว่าอะไรบ้างที่ทำให้เรามีอิทธิพลต่อสมองของแฟนนะครับเพราะเนี่ยอันนี้จะเป็นจิตวิทยาสายมืดครับจะเป็นสาย dark ทั้งหมดเกี่ยวกับศาสตร์ของการควบคุมความคิดของมนุษย์นะครับเพราะงั้นเนี่ยโปรพิเศษหากใครที่ดูคลิปนี้นะครับครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่990 บาทครับนะสิทธิพิเศษเฉพาะ10 ท่านแรกที่ capture คลิปนี้นะครับส่งไปที่ LINE @love_ ตอง9นะครับหรือแอดอันนี้นะครับแล้วก็แจ้งแอดมินขอรับสิทธิพิเศษครับบอกได้เลยครับความรักหากคุณไม่สามารถควบคุมสมองของอีกฝ่ายได้คุณก็ต้องวิ่งไล่ตามเขาไปตลอดทั้งชีวิตครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ